สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ กลับมาเจอกันเช่นเดิมเนาะ วันนี้นะคะก็ส่งมอบให้กับลูกค้าค่ะ เป็น เอฟ ซี ของอู่หลานกำนันสุดเลยนะคะ ต้องขอบพระคุณไปยังเฮียสาธิตนะคะ จากอำเภอขุขันธ์นะคะ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ คันนี้ก็เป็นคันที่สองนะคะของเฮียแล้วค่ะ คันแรกเนาะ เฮียออกไปเมื่อปีที่แล้วนะคะ เป็น Isuzu Robocop ค่ะ เครื่องยนต์ สี่ เอช เค นะคะ หัวแคปเป็นสีเดียวกันนะคะ สีเอฟเฟกค่ะ คันนี้ก็คันที่สอง จัดเป็นสีเอฟเฟกเหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นชุดแปลงหน้าค่ะของโดมิเนเตอร์นะคะ ตัวนี้เฮียสั่งเพิ่มเนาะ ไม่ได้เกี่ยวกับ ราคารถนะคะ เพราะราคารถคือเราตกลงกันจบเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็คือเฮียอยากแปลง อ่า ก็สั่งเพิ่มได้นะคะ อย่างลูกค้าที่สนใจก็แจ้งมาได้นะคะ เอ่อ คันนี้นะคะ เป็นฮีโน่เมก้านะคะ เครื่องยนต์ เจ โอ เจ็ด อี หัวแคปนะคะ เอฟ ดี นั่นเอง ความยาวกระบะก็สเปคอู่เลยนะคะ สามเมตรหกสิบรวมท้ายค่ะ สวยมากนะคะ ชุดแต่งค่ะ มีอะไรบ้างเนาะที่ได้จากอู่นะคะ ก็มีขากระจกจอจาน แล้วไฟหลังคานะคะ อ่า เต็มเนาะ ตุ๊กตาฝั่งละหนึ่งตัวนะคะ ขอบแคป แล้วก็บังตอ เรียกได้ว่าคันนี้นะคะ ชุดแต่งก็มาเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ตั้งแต่เป็น เอ่อ หัวลากคัสซีมาเนาะ มือจับเปิดประตูนะคะ ชุดแต่งเดิมจากญี่ปุ่นมาเลย กระทะชุบโครเมียมค่ะ อันนี้ก็เป็นสีเอฟเฟกต์นะคะ น้ำเงินม่วงเขียวสามสีค่ะ อันนี้เราล้างนะคะ ล้างรอเนาะ ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่า ฝนตกค่ะ ฝนตกทุกวันเลย ก็อาจจะเปื้อนเนาะ เลอะนิดนึงนะคะ บวกกับช่างก็คือขยับรถเนาะ ขยับเข้าออกนะคะ เพราะ เพราะว่า เอ่อ <coughs> ก็มีรถมาลงด้วยนะคะ ก็เลยต้องขยับ เอ่อ สถานที่แบบ อาจจะแคบนิดนึงนะคะ เพราะว่ารถมาลงเยอะเหมือนกัน แม่ค้าก็ขออภัยด้วยสำหรับ เอฟ ซี นะคะ ที่ติดตาม แต่เอ๊ะ ทำไมไม่เห็นลงคลิปเลยนะคะ ฝนตกค่ะ แถมรถไม่มีที่จอดเนาะ อาจจะแบบ จอดแบบเรียงกันแบบ เบียดกันนิดนึงนะคะ ก็เลยไม่สะดวกในการรีวิว แถมแบบแฉะเปื้อนด้วยนะคะ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจค่ะ หรือว่ามองหาอยู่นะคะ มาได้เลยค่ะ มาชมตัวจริงได้เลย ฝนตกมาอีกแล้วค่ะ โอ้ยตกทุกวัน โอ้ยสุดยอดเลยค่ะ อันนี้คือแบบ ช่างทำงานไม่ได้เลย ต้องขออภัยด้วยนะคะ สำหรับลูกค้าที่ เอ่อ แบบจองรถไว้เนาะ อ่า ทำไมว่าเอ๊ะนานจัง รถไม่เสร็จเลย ดูค่ะ ฝนตกทุกวันเลยนะคะ ไม่มีวันไหนว่าฝนไม่ตกนะคะ บางวันก็ตกตอนกลางคืน บางวันก็คือช่วงกลางวันนี่คือแบบลงเม็ดมาแบบทั้งวันก็มีนะคะ ก็ต้องขออภัยจริงๆนะคะ เพราะว่าถ้าอากาศคือแบบครึ้มฝนตกไม่มีแดดนะคะ งานสีก็คือช่างจะทำไม่ได้เลยค่ะ งานสีนี่คือแตะไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวสีลอกเนาะไม่เกาะนะคะ จะยุ่งเลย เพราะว่าได้แก้งานนี่คือหนักกว่าที่เราทำใหม่นะคะ หนักกว่าที่เราแบบทำแบบรถใหม่อย่างนี้นะคะ ลูกค้าเนาะถ้าแก้งานนี่คือจบเลย ขออภัยด้วยนะคะ เลยไม่ได้ชมแบบ จุใจกันเนาะสวยมากนะคะสำหรับท่านใดค่ะที่สนใจเนาะอันนี้ราคานะคะที่เราจบไปเบ็ดเสร็จของอู่นะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับชุดแปลงหน้าเนาะก็จบไปอยู่ที่ เก้าแสนถ้วนนะคะ ชุดแต่งก็คืออ่านี่เลยค่ะ มีครอบแคป ตามนี้นะคะ ยกเว้นชุดแปลงหน้านะคะ ตกหนักมากค่ะ ฝนเริ่มหยุดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันต่อค่ะ ชุดกระบอกดำนะคะ ตัวนี้ก็เป็นสี่ตันเล็กทั่วไปค่ะ แบตเตอรี่นะคะ เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสองลูกค่ะ กรองดักน้ำใส่ให้ไปนะคะ เครื่องยนต์ค่ะ ห้าสูบ เจ โอ เจ็ด อี น้ำมันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวชุดกรองอากาศค่ะ เราก็เปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่ยกชุดนะคะ ภายในค่ะ ชุดเบาะก็เป็น วี ไอ พี ได้สีฟ้าเต็มเบาะนะคะ เข้ากันกับสีตัวรถเลยสวยมากนะคะ ปลอกหุ้มพวงมาลัยของเดิมติดกับรถมา เครื่องเล่น เอ็ม พี สาม ติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ อ่าแล้วก็จะรื้อออกไปซักหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวพื้นแล้วก็หลังคา สะอาดเรียบร้อยนะคะ ที่พักเท้าเป็น วี ไอ พี ระบบแอร์ทุกอย่างนะคะ เช็คความพร้อมให้ ทั้งคันเลย กระทะชุบโครเมียม <coughs> โครเมียมค่ะ ยาง ก็เป็นยางใหม่นะคะ ทั้งหกเส้นเลย หลังดำนะคะ อันนี้ก็ลูกค้าหาตัวอย่างมาเนาะ อาจจะเป็นสัญลักษณ์เกี่ยวกับ ชื่อทีมงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เราก็จัดให้ได้ค่ะ ฝาข้างนะคะ ก็จะเป็นลายสามมิตรค่ะ ฝาท้ายเป็นลายสามมิตรนะคะ ตัวฝาข้างนะคะ ความสูงน่าจะอยู่ที่ห้าสิบห้านะคะ เสาเก้าสิบระแนงสามไม้นะคะ อันนี้ก็เผื่อแม่ค้าจำผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะคะ ผ้าใบข้างหลังเป็นสองแผ่นนะคะ เป็นลอดท้องช้างค่ะ ส่วนผ้าใบตรงกลางอ่าก็ทำเป็นโซ่ยึดเกาะนะคะ เปียกเลย ส่วนการดูแลหลังการขายนะคะ ทางอู่ของเราก็รับประกันนะคะ เครื่องเกียร์อันเกิดจากการใช้งานเป็นระยะเวลาสามเดือนนะคะ ลูกค้ารับรถไปแล้วค่ะ มีปัญหาเนาะโทรแจ้งทางอู่ได้เลยนะคะ หรือว่ารอบเฟืองท้ายเร็วจัดช้าเกิน เราก็ดูแลให้นะคะ แจ้งทางอู่ได้เลยค่ะ การเดินท่อก็เป็นตัว เอส อ่า สี่นิ้วปลายไทเท นี่ก็เป็นคัสซีนอกนะคะ อ่านี่ค่ะแบบเต็มเต็มคันนะคะ ก็ไม่ใหญ่ไม่ยาวสเปคกำลังสวยนะคะ สำหรับ เอฟ ซี ที่สนใจเนาะอ่าอยากได้เป็นสเปคประมาณนี้นะคะ ก็สั่งจองมาได้ค่ะ ราคาไม่แรง ก็มีรถเข้ามาเพิ่มใหม่ทุกอาทิตย์นะคะ เกือบจะทุกวันเลย ก็สะดวกแวะมาชมมาดูตัวจริงได้ค่ะ มาลองขับได้เลย หูช้างคู่นะคะ เหล็กเพลาดันท้ายตะขอหน้าหลังใส่ให้เรียบร้อยค่ะ ทะเบียนเล่มนะคะ ออกพร้อมเรียบร้อยเลย ลูกค้ารับรถไปแล้วนะคะ สะดวกไปโอนก็สามารถไปโอนได้เลย เราติดสติกเกอร์สะท้อนแสงให้ไปเรียบร้อยนะคะ ก็สำหรับ เอฟ ซี ที่ไม่ชอบแบบลวดลายอาจจะเป็นสีล้วนนะคะอ่าประมาณนี้ก็สวยงามไปอีกแบบนะคะ แล้วแต่ชอบเลย สวยคนละแบบคนละสไตล์ มีเสน่ห์นะคะ สวยมากเลย อันนี้เราก็รีแมปกล่องให้เรียบร้อยนะคะ สเต็ปใช้งานได้เลย เบอร์โทรอู่ค่ะสำหรับ เอฟ ซี ที่สนใจนะคะ อ่า นี่เลย ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า เจ็ด แปด ห้า ห้า ค่ะ อีกหนึ่งเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หก สอง แปด ศูนย์ แปด สี่ นะคะไอเดียเพิ่นถ่ายรูปก่อนเด้อ สนใจรุ่นไหนยังไง โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ อู่ของเราอยู่ในบ้านแสนสุข อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์นะคะ เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะ เรียกได้ว่านะคะมาที่เดียวครบจบเลย เพราะว่าเรามีให้เลือกมากมายหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะคะ ฝนตกค่ะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ อาจจะชื้นจะแฉะนิดนึงเนาะ ไม่สะดวกนะคะ ยื่นออกเท่ากันเลย หน้ากลางหลังนะคะ สเต็ปเดียวกันเลย สวยมากค่ะ เดี๋ยวช่างก็จะแนะนำวิธีการใช้งาน รถนะคะ ให้ ลูกค้าได้ทำความเข้าใจเนาะ ก็ต้องขอบพระคุณไปยังเฮียสาธิตนะคะ เป็นอย่างสูงเลยที่ให้ความเชื่อใจ ไว้วางใจออกรถกับทางอู่ของเราไปไว้ใช้งานนะคะ ก็ขอให้ธุรกิจกิจการเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆยิ่งๆขึ้นไปนะคะ ขอบพระคุณที่เฮียไม่นอกใจอู่ของเราเลย รถหล่อแห่งเมืองขุขันธ์นะคะ ต้องยอมรับเลยว่าขุขันธ์นะคะ เป็นอำเภอที่ เอ่อมาออกรถแบบเยอะมากนะคะ ลูกค้าขุขันธ์นี่คือแบบเยอะมากเลย เป็นเมืองที่รวมรถดั้มสวยๆนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ